สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ หกสิบเจ็ด สงครามแห่งเฮอร์มีส สอง ทว่าสุดท้ายแล้วสงครามชี้ชะตาที่คิดไว้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น ใครคนหนึ่งเดินมาหานักรบหญิงแล้วกดดาบเธอไว้ ถอยไปให้หมด เสียงของเขาไม่ดังทว่าชัดเจนทรงพลังอลิเซียสังเกตว่า อีกฝ่ายคือหนึ่งในกองทหารที่ยังคงเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบบนเกราะแขนของเขา คาดแถบสัญลักษณ์หัวหน้าคณะกองกำลังอาญาสิทธิ์มาแล้ว เธอหันหน้าไปเห็นนักรบรูปร่างกายกองหนึ่งเดินเรียงแถวออกมาจาก ประตูทิศเหนือไกลๆชุดเกราะเต็มตัวที่พวกเขาสวมวาววับสะท้อนประกายยิบเงินอยู่ ท่ามกลางหยาดฝนด้านหลังเป็นผ้าคลุมมีแสดงเข้มแต่ละคนถืออาวุธในมือแตกต่างกัน ไปบ้างก็ถือกรอกกับดาบบ้างก็ถือง้าวหรือขวานเหล็กพวกเขาเดินข้ามสะพานชัก มาแล้วไม่ได้จัดขบวนใหม่แต่กลับแยกย้ายกันพุ่งเข้าใส่สัตว์อสูรที่โผล่เข้ามา นี่มันกลยทะอะไรกันมั่วซั่วสิ้นดี เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรพันธุ์ผสมที่เหนือกว่ามนุษย์ทั้งด้านกำลังและ ความเร็ววิธีเดียวที่จะเอาชนะได้ก็คือการรักษาขบวนทัพระวอมีพลังกันต้านทานการ โจมตีเท่านั้นแต่ดูจากท่าทางพวกเขาในเวลานี้แล้วหรือพวกเขาคิดจะสู้กันแบบตัว ใครตัวมัน แล้วอีกอย่างเธอจะปล่อยให้นักรบอาญาสิทธิ์สู่รบเพียงลำพังโดยที่ตัวเอง เอาแต่ยืนมองอย่างนี้หรือ ไปช่วยพวกเขากันเถอะ ไม่จำเป็นคนคนนั้นส่ายศีรษะสีหน้าขรึมลงพวกเราแค่ยืนดูเฉยๆก็ พอแล้วทะเลอทะล่าเข้าไปมีแต่จะเป็นตัวถ่วงพวกเขาเปล่าๆตัวถ่วงหรืออลิเซียจ้องอีกฝ่ายอย่างไม่สบอารมณ์หรือเธอจะดูผิดไปคนคน นี้เป็นพวกรักตัวกลัวตายหรือเธอกำด้ามดาบแน่นเตรียมจะเดินอ้อมหลังเขาไปรวม การต่อสู้ แม้จะยังไม่แน่ใจอนาคตของเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่ก็ตามแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรู สิ่งที่เธอทำได้ก็มีเพียงการรู้สจนตัวตายเท่านั้น ทว่ายังเดินได้ไม่ถึงสองก้าวนักรบสาวก็เห็นภาพอันน่าเหลือเชื่อ พันผู้สมบินได้ตัวหนึ่งพุ่งตัวลงมาจากท้องฟ้ารูปร่างหน้าตามน่ากลัวราว กับทูตนรกปีกยักย้ายของมันเต็มไปด้วยขนนกสีเทาเวลากางออกเต็มที่ยาวถึงสิบสาม ฟุตส่วนหัวเหมือนนกแต่มีเขาเหมือนแพะกรงเล็บตะขอทั้งสองข้างแหลมคมพอจะ เจาะทะลุเกราะของนักรบได้ ถ้าโจมตีที่พวกมันถนัดก็คือการพุ่งดิ่งลงมาจากท้องฟ้าซึ่งมองเห็นและ ป้องกันได้ยากมากต่อให้ถือโล่ไว้ทั้งสองมือก็ยังอาจถูกมันกระแทกล้มได้ พลังพุ่งชน อันมหาศาลของมันจะทำให้กระดูกแขนของคนถือโล่แหลกละเอียดช่องอกจะถูกอัด จนแบนหรืออาจเรียกได้ว่าตายสถานเดียว วิธีรับมือเพียงวิธีเดียวก็คือต้องกลุ่มนี้ไปในขณะที่พันผู้สมกำลังจะพุ่งถึงพื้น จึงพอจะหลบการโจมตีอันดุเดือดนี้ได้ แต่นักรบอาญาสิทธิ์ไม่ได้หลบนักรบกล่องเงินตั้งท่ารับมือศัตรูซึ่งซึ่ง หน้า โดยการยื่นมือทั้งสองออกไปในพริบตาที่พันภูสมพุ่งมาถึงตัวเขาเขาใช้ฝ่ามือ ต้านทานกรงเล็บของอีกฝ่ายไว้อย่างสุดกำลัง แรงพุ่งชนอันมหาศาลของมันนำมาซึ่งเสียงปะทะที่ดังราวกับเสียงระเบิดของ ผงหิมะในถังสำริดละอองนากระเด็นขึ้นมาจากทั้งตัวเขาและสัตว์ประหลาด ชุด เกราะส่งเสียงบิดงอดังกรอบแกรบ ขาขวาของเขาโค้งงอขาซ้ายยืดตรงลำตัวเหยียดเป็นเส้นตรงพันภูสมไม่ สามารถล้มเขาได้ นักรบอีกคนเล็งพันภูสมจอมดื้อรั้นตัวนี้แล้วขว้างหอกัสออกไปความเร็ว อันน่าตกใจทำให้อลิเซียมองเห็นเพียงแสงสว่างวาบีดเงินหอกพุ่งทะลุส่วนหัวข้องสัตว์ ประหลาดอย่างแม่นยำบทขยี้นจนะแหลกลาน นักรบกล่องเงินโยนศพพันภูสมที่ยังชักกระตุกลงกับพื้นแขนของเขาบิดงอ ผิดรูปไป เห็นได้ชัดว่าการรับมือเมื่อครูนี้ก็สร้างความเสียหายให้เขาเช่นกันทว่าแม้ กระดูกแขนจะหักเขาก็ยังชักขวานที่เอวออกมาไล่ฆ่าสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่อได้ราวกับไม่ เป็นอะไร ลำพังแค่กำลังมนุษย์ก็ต้านทานสัตว์ประหลาดกลุ่มนี้ได้แล้วหรืออลิเซียไม่ เชื่อสายตาตัวเองเด็ดขาด นักรบอาญาสิทธิ์หลายร้อยคนพุ่งเข้าใส่กลุ่มสัตว์อสูรที่ยังทะลักเข้ามา ต้านทานการรักกุรานของศัตรูไว้อย่างแกร่งกล้าผ้าคลุมีแสดงโบกพลิ้วเป็นสายราวกับ กระแสเลือด ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าตัวถ่วงที่หัวหน้าคณะพูดถึงหมายความว่าอย่างไร นักรบพวกนี้มีพลังต้านทานอันยิ่งใหญ่กำลังความว่องไวและปฏิกิริยาตอบ ต้นรวดเร็วของพวกเขาไม่ได้ไปกว่าสัตว์อสูรพันธุ์ผสมเลย ไม่สิบางทีอาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำสัตว์อสูรธรรมดาแทบไม่สามารถทำ อะไรพวกเขาได้เลย ร้ายกาจจริงๆอลิเซียรู้สึกยินดีจากใจตราบใดที่มีนักระบองอาจกลุ่มนี้ มหาวิหารเฮอร์มิสก็ไม่มีวันล่มสลาย อ้อจริงสิข้ายังไม่ได้ถามชื่อท่านเลยข้าชื่ออลิเซียควิน เป็นหัวหน้ากอง กำลังพิพากษาดูเหมือนท่านจะรู้ฝีมือนักรบอาญาสิทธิ์อยู่แล้วกระมัง อีกฝ่ายมีองค์เธอแวบหนึ่งสายตาเย็นเยียบราวกับหยาดฝน เขาไม่ได้บอกชื่อ ตัวเองไปเพียงแต่พูดเสียงขรึมว่าพี่ชายข้าเป็นนักรบอาญาสิทธิ์ ดูถ้าจะชนะแล้วมุกนายกเมนยืนถือกล้องส่องทางไกลอยู่ชั้นบนสุดของ มหาวิหารที่นี่เป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองศักดิ์สิทธิ์ใหม่อุปกรณ์ส่องทางไกลของพ่อค้า นักเดินเรือทำให้เขามองเห็นสนามรบได้กว่าครึ่ง สั่งหยุดเครื่องขวางหินก่อนนักรบอาญาสิทธิ์กำลังจะบุกไปที่กำแพงแล้ว อย่างไรเสียก็ต้องชนะอยู่แล้วมิใช่หรือใครอีกคนพูดขึ้นเขาสวมชุดมุก นายกสีทองเหมือนเมนเพียงแต่เสียงนั้นฟังดูแก่ชรากว่ามากสิ่งสำคัญคือกองทัพ จากีสอาณาจักรใหญ่จะต้องย่อยยับต่างหาก ถูกต้องเช่นนี้แล้วแนวป้องกันชายแดนของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ คน สุดท้ายพูดเธอดูอ่อนวัยที่สุดในบรรดาคนทั้งสามอายุประมาณสามสิบต้นๆและเป็น ผู้หญิงเพียงคนเดียวในสามมุกนายก อัศวินนับพันคนและทหารพร้อมอาวุธซึ่งผ่านการฝึกมาอย่างดีอีกห้าพัน กว่าคนกว่าจะหาคนมาทดแทนคนพวกนี้ได้ก็ต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีอืม เธอส่งเสียง พึมพำและวุดปากว่าแผนสังหารโหดนี่สนุกจริงๆ แต่เพื่อที่จะบรรลุจุดประสงค์นี้พวกเราก็สูญเสียทหารพิพากษาไปไม่น้อย เหมือนกัน พวกเขาเป็นกำลังหลักของศาสนจักรทั้งนั้นเมนถอนหายใจหากไม่ใช้ เพราะแผนนี้ได้ผลเร็วที่สุดหลักก็ข้าก็ไม่อยากส่งพวกเขาไปตายเลยจริงๆชายชราลูบหนวดว่าพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นสัตว์ร้ายในดินแดนร้าง ปรากฏตัวออกมาแล้วเหมือนอย่างที่คัมภีร์โบราณบันทึกไว้ไม่มีผิดพวกเราเหลือเวลา น้อยเต็มทีแล้วหากไม่สามารถยึดครองทวีปและรวมศูนย์อำนาจได้พวกเราก็ต้องเจอ กับความวิบัติ อันที่จริงความวิบัติก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายเลยหญิงสาวหัวเราะอย่างไม่ ยี่ระมนุษย์เราโลภมากหยาบช้า กอบโกยแต่ผลประโยชน์ ทำเรื่องที่น่ากลัวกว่า สัตว์อสูรโดยเอาคุณธรรมมาบังหน้าบางทีปีศาจนรกอาจจะมีคุณธรรมมากกว่าพวก เราก็ได้ เฮเธอร์ชายชราโมโหหนวดกระตุกคำพูดคำจาเจ้าช่างผิดจารีตนัก เจ้าคิดต่อต้านพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าหรือ อย่าห่วงไปเลยท่านเทรวอนเฮเธอร์ยักไหล่ใบหน้าบ่งบอกความไม่เห็น ด้วยอย่างยิ่งผู้ที่ทำหน้าที่พิพากษาก็คือข้าไม่ใช่ท่าน แล้วอีกอย่างพระเจ้าทรง ต้องการให้พวกเรามีชีวิตอยู่ต่อหรือท่านรู้ได้อย่างไรว่าพระองค์ไม่ได้ทรงรักปีศาจ มากกว่าพวกเรา เจ้า พอที่เทรวอนเฮเธอร์ เมนพูดอย่างไม่สบอารมณ์วันนี้พอเท่านี้ละอีก ประเดี๋ยวข้าจะไปรายงานสถานการณ์แก่พระสันตะปาปาพวกเจ้าไปทำธุระตัวเอง เถิด หลังจากคนทั้งคู่จากไปแล้วเมนยืนอยู่ริมีหน้าต่างบานยาวทอดสายตามอง ไปยังทิศเหนือ ด้านหลังหน้าตัดของเทือกเขาสิ้นวิถีคือดินแดนซึ่งถูกปกคลุมด้วยหิมะถัดไป ทางตะวันตกจึงจะเป็นดินแดนร้างที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เขารู้ว่ามุกนายกเทรวอนพูดไม่ผิดนักรบอาญาสิทธิ์นั้นได้มายากมาก นอกจากจะต้องจงรักภักดีต่อสันตะสำนักอย่างหมดหัวใจแล้วยังต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่น พอที่จะเข้าพิธีเปลี่ยนร่างด้วย ศาสนจักรสั่งสมคนมาเกือบหนึ่งร้อยปีจึงจะได้กองทัพซึ่งมีไม่ถึง หนึ่งพัน คนนี้ คิดจะต่อกรกับปีศาจยังต้องมีกำลังคนมากกว่านี้อีกมาก แต่ว่าทั้งอาณาเขตทิศเหนือมีนักรบอาญาสิทธิ์เพียงเท่านี้หากต้องการเพิ่ม จำนวนนักรบก็ต้องรวมทวีปเท่านั้น แน่นอนว่าสิ่งที่มุกนายกเฮเธอร์พูดมาก็ถูกต้องเช่นกันเธอเตือนผู้พิพากษา ของศาสนจักรเจอคนชั่วและแม่มดมามากมายนับไม่ถ้วนแต่ไม่ว่าจะเป็นคนชั่วก็ดี หรือแม่มดก็ดีคนที่อำมหิตที่สุดในนนก็ยังไม่สังหารคนมากเท่ากับพวกเขาในวันนี้ ยิ่งมอตำแหน่งในศาสนจักรสูง ก็ยิ่งสัมผัสได้ชัดเจนว่าพระเจ้าไม่มีชั่วหรือดี ไม่มีพีดีหรือถูก ท่านรู้ได้อย่างไรว่าพระองค์ไม่ได้ทรงรักปีศาจมากกว่าพวกเรา พอคิดถึงคำพูดของเฮเธอร์เมนก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้คงมีแค่เธอเท่านั้น ที่ทำให้เทรออนโมโหพูดไม่ออกได้พระเจ้าไม่ได้คุ้มครองมนุษย์ แล้วก็ไม่ได้เมตตา ปีศาจ พระเจ้าอยู่ฝั่งเดียวกับผู้ชนะต่างหาก บทที่หกสิบแปดพิธีศพ พิธีศพถูกจัดขึ้นในที่รกร้างแห่งหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองชายแดน อันที่จริงจะเรียกว่าที่รกร้างก็ไม่เหมาะนักเพราะที่ดินที่ไม่มีคนสนใจแห่งนี้ กลับถูกล้อมด้วยกำแพงเตี้ยๆตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้บนกำแพงมีหิมะหนาปกคลุมอยู่ มอง ไกลๆคล้ายกับเคลื่อนนิสเงินไว้แม้กำแพงจะเตี้ยจนเดินข้ามได้สบายแต่พอเห็นมัน แล้วแวนนาก็อดคิดถึงกำแพงเมืองที่ชายแดนไม่ได้พวกมันมีสีและรูปทรงแบบ เดียวกัน เขาเคยได้ยินพิธีนี้จากพวกพ่อค้านักเดินทางมาก่อนเวลาชนชั้นสูงหรือเชื่อ พระวงศ์เสียชีวิตลงคนในครอบครัวผู้ตายจะมาร่วมตัวกันที่สุสานบรรเลงเพลิงในพิธี ศพรับการไว้อาลัยจากคนอื่นๆจากนั้นจึงฝังลงศพลงหลุมเป็นขั้นตอนสุดท้าย ยิ่ง ผู้ตายมีฐานะสูงเท่าไรพิธีก็ยิ่งใหญ่โตเท่านั้น ขนาดคนตายยังมีเกียรติกว่าคอนี้เป็นเลย ตอนนั้นเขาคิดอย่างอิจฉา เวลา ชาวเมืองชายแดนตายลงทำอย่างไรก็ไปหาที่ขุดหลุมฝังในป่าเร้นลับเท่านั้นแล้วก็ไม่รู้ ว่าพอถึงเดือนแห่งปีศาจแล้วสัตว์อสูรจะขุดศพขึ้นมากิน หรือไม่ สำหรับชาวเมืองชายแดนแล้วความตายไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลย โดยเฉพาะ อย่างยิ่งตอนที่ลี้ภัยไปอยู่ป้อมปราการลองซองก่อนถึงฤดูหนาวของทุกปีพวกเขาขด ตัวอยู่ในกระท่อมโกโรโกโสในแหล่งเสื่อมโทรมก่อนจะตายลงเพราะความหนาวและ ความอดอยาก เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยจนชินตาไม่มีใครมีเวลามาโศกเศร้าเสียใจหรือหากมี ก็สู้เอาเวลานี้ไปขอขนมปังในเมืองตั้งแต่เช้าตูรีดีกว่า แต่ว่าวันนี้เจ้าชายกลับจัดงานศพให้ทหารหนึ่งนาย ได้ยินว่าเขาถูกสัตว์อสูรพันธุ์ผสมกระโจนใส่แล้วกัดศีรษะขาดไปครึ่งหนึ่ง แวนนารู้จักชายหนุ่มเคราะห์ร้ายคนนี้ถือว่าเป็นคนคุ้นเคยคนหนึ่งในเขต เมืองเก่าเขาไม่มีชื่อทุกคนเรียกเขาว่าแอกกี้เขามีภรรยาและลูกอีกสองคนคนโต อายุประมาณหกขวบคนเล็กเพิ่งจะหัดเดินได้ หากเป็นเวลาปกติครอบครัวนี้คงแตกไปนานแล้วผู้หญิงอาจไปแต่งงานกับ ผู้ชายคนใหม่ได้แต่ใครจะยอมรับเลี้ยงลูกติดเธอละหากไม่ทิ้งเด็กน้อยทั้งสองไว้ข้าง ทางปล่อยพวกเขาไปตามยถากรรมก็ต้องเลี้ยงดูต่อแล้วตัวเองไปทำงานขายเนื้อ หนังที่โรงเหล่าจนกระทั่งจบชีวิตลงด้วยโรคประหลาดสารพัดชนิด แต่ดูเหมือนเจ้าชายจะรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้ตอนรับสมัครกองพลเรือน จริงๆ ครูอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากสงครามไม่เพียงแต่จะได้รับค่าตอบแทนทั้งหมด แต่ยังจะได้รับค่าชดเชยต่างหากด้วยเรียกว่าอะไรนะแวนนาคิดสักครูอ้อใช้แล้ว ค่าทำขวัญมิหนาซ้ำเงินก็อันนี้ก็มากถึงห้าเหรียญทองที่เดียว นอกจากนี้แล้วพวกเขายังจะได้รับอาหารและถ่านไม้ในปริมาณที่สมเหมาะ ทุกเดือนด้วยนั่นหมายความว่าต่อให้ภรรยาของแอกกี้ไม่ออกไปทำงานเธอก็ยัง สามารถเลี้ยงลูกทั้งสองต่อไปได้ เอาละต่อให้คำสัญญาที่ฟังดูดีเหล่านี้เป็นแค่คำปลอบประโลมแต่อย่างน้อย เงินพวกนั้นเป็นของที่จับต้องได้จริงๆเขาเห็นกับตาว่าเจ้าชายมอบค่าทำขวัญใส่มือหัวหน้าอัศวินเพื่อให้หัวหน้า อัศวินนำไปมอบต่อให้ภรรยาของแอกกี้กีอกที ให้ตายเถอะทำไมอยู่ดีๆเขาถึงรู้สึกอิจฉาแอกกี้นะไม่ไม่แวนนาสายย่อหน้า พรืดเขี่ยความคิดโง่เง่านี้ออกไป เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองตายแล้วภรรยาที่อาจจะกลายเป็นภรรยาคนอื่นได้ เสพสุขเด็ดขาด หลังจากมอบเงินแล้วก็เป็นช่วงกล่าวคำไว้อาลัยของเจ้าชายเจ้าชายผู้สั้น มากแต่แวนนาก็จำได้ตราตรึงโดยเฉพาะประโยคที่ว่าเขาสละชีวิตเพื่อปกป้องคนในครอบครัวและผู้บริสุทธิ์พวกเราจะจดจำเขาไว้ตลอดกาล นั่นทำให้เขารู้สึกถึง กระแสความรู้อนในร่างกาย ที่แท้ก็แบบนี้เองเขาคิดมิน่าละระยะนี้เขาถึงมักรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำเพื่อ อะไรบางอย่างที่นอกเหนือไปจากเงินและขนมปัง อย่างน้อยฤดูหนาวปีนี้พวกเขาก็รักษาชีวิตไว้ได้ด้วยมือทั้งสองของตัวเอง ไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือจากป้อมปราการลองซอง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการฝังศพลงศพของแอกกี้ถูกวางลงไปในหลุม ที่ขุดไว้แล้วหัวหน้าอัศวินให้กองพลเรือนคนทั้งที่เป็นตัวจริงและตัวแทนเข้าแถว เพื่อผลัดกันถมดินใส่หลุมศพคนละพลั่ว เรื่องการเข้าแถวนั้นทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีคนจำนวนสองร้อยกว่าคนจึง จัดแถวตามยาวสี่แถวได้อย่างรวดเร็วเมื่อถึงตะแวนนาเขาพลันรู้สึกเหมือนพลั่วหนัก ขึ้นเล็กน้อยสายตาจับจ้องจากคนรอบด้านทำให้เขาเคลื่อนไหวช้าลงไปบาง และเมื่อเขาหลบไปยืนอยู่ด้านข้างแล้วก็ใช้สายตาส่งความรู้สึกนี้ไปยังคนถม ดินคนต่อไป ป้ายสุสานของแอกกี้เป็นหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาวแวนนาอ่านข้อความบน นั้นไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวดูเหมือนแอกกี้จะไม่ใช่คนแรกที่มาอยู่ในที่รกร้างแห่งนี้ ข้างๆแอกกี้ยังมีป้ายหินหน้าตาเหมือนกันอยู่อีกป้ายบนป้ายถูกปกคลุมด้วย หิมะ หลังจากทุกคนทยอยกันออกไปแล้วแวนนาเห็นไบรอันหัวหน้ากองคนใหม่ของ กองพลเรือนกองที่สองค่อยๆรินเบียร์รดป้ายสุสานอย่างช้า ฮ่าฮ่า หากที่นี่เป็นปลายทางสุดท้ายของเขาก็ดูไม่เลวที่เดียวเขาอดคิดไม่ได้ ฝ่าบาทคาร์เตอร์พูดขึ้นระหว่างทางกลับปราสาททรงทำเช่นนี้ ไม่เหมาะสมหรือ เปล่าพะยะค่ะเขาคิดสักครู่ก่อนจะส่ายศีรษะในที่สุด กระหม่อมเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพียงแต่รู้สึกว่าไม่เคยมีใครปฏิบัติต่อ ชาวเมืองที่ถูกเกณฑ์มาเช่นนี้มาก่อนพวกเขาไม่มีบรรดาศักดิ์ไม่มีชาติตระกูล หรือ แม้กระทั่งชื่อเสียงเรียงนาม แต่เจ้าก็ยังรู้สึกว่าไม่เลวใช้หรือไม่ เออ โรแลนด์หัวเราะเขาย่อมรู้ว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นส่งผลอย่างรุนแรงต่อจิตใจ ของคาร์เตอร์ผู้มีหน้าที่ต่อสู้และป้องกันเช่นเดียวกัน เมื่อผู้คนเรมิขบคิดว่าทำสงครามเพื่อใครหรือทำสงครามเพื่ออะไรกองทัพก็ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ และสำหรับคาร์เตอร์แล้วเมื่อเกียรติยศไม่ได้ถูกสงวนไว้เฉพาะชนชั้นสูง ทว่า เป็นสิ่งที่สามัญชนสามารถไขว่คว้าได้ภายใต้การฝึกสอนและชี้แนะของเขา ความรู้สึก ภาคภูมิใจอย่างยิ่งยวดนี้ก็ยิ่งเพิ่มทวีเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยถ้อยคำ แน่นอนว่าพิธีศพที่จัดขึ้นอย่างสาธารณะนี้เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นโรแลนด์ คิดเขายังมีวิธีอีกมากมายที่จะช่วยกระตุ้นความรู้สึกภาคภูมิใจในหมู่คณะได้เช่นว่าสั่ง ทำธงทหารแต่งเพลิงทหารหรือกำหนดลักษณะต้นแบบของวีรบุรุษ ไม่มีจิตวิญญาณชนิดใดเกิดขึ้นได้จากความว่างเปล่าวิธีเดียวที่จะสร้างความ เปลี่ยนแปลงได้ก็คือการย้ำคิดย้ำทำเรื่องเดิมๆหมั่นกรอกแนวคิดเดิมๆเป็นระยะๆเท่านั้น เพื่อให้แน่ใจว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับการชดเชยอย่างเป็นระบบ เขา ถึงกับตั้งกองจัดการปัญหาจากคนของตัวเองของสำนักงานเมืองและกองพลเรือน ขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องการแจกจ่ายอาหารและถ่านไม้ในภายหลังโดยเฉพาะ ยิ่งเดินหน้าไปเรื่อยๆโรแลนด์ก็ยิ่งรับรู้ถึงภาระที่หนักขึ้นเมืองชายแดนยัง ยากจนอยู่มากแต่ดูเหมือนว่ากิจการเหมืองและความเป็นอยู่ของประชาชนจะเริ่มเข้า ที่เข้าทางมากขึ้นเสบียงอาหารที่สะสมไว้ก็มีเพียงพอ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีประชาชนหิวตายหรือหนาวตายสักคนสิ่งเหล่านี้ดูราวกับ ปาฏิหาริย์เมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆ เพราะแม้แต่เมืองหลวงก็ยังมีผู้อพยพหรือเด็ก กำพร้าเสียชีวิตลงท่ามกลางฤดูหนาวของทุกๆ ปี แต่เขาไม่ได้ต้องการเพียงเท่านี้ปริมาณงานในสำนักงานเมืองเพิ่มมากขึ้น จนถึงขีดจำกัดแล้วทุกวันนี้ทั้งเรื่องการเงินและการปกครองทั้งหมดของเมืองชายแดน ก็อาศัยแค่พ่อช่วยเจ้ากรมบารอฟกับลูกศิษย์ที่เขาพามาด้วยเท่านั้น หากคิดจะขยายหน่วยงานเพิ่มก็ต้องรับคนเพิ่มเขาเองก็เคยถามบารอฟ เหมือนกันว่ามีลูกศิษย์หรือเพื่อนร่วมงานเก่งๆอยู่ที่เมืองหลวงบางไหมแต่คำตอบที่ ได้นั้นทำร้ายจิตใจเขามาก ต่อให้มีพวกเขาก็ไม่มาหรอกพะยะค่ะฝ่าบาทไม่ทรงรู้จริงๆหรือว่าชื่อเสียง ในเมืองหลวงของพระองค์เองเลวะรายเพียงใด เอาเถอะก็ฟังดูมีเหตุผลมากอยู่เขาคิดอย่างหดหู่ เมื่อโรแลนด์กลับมาถึงสวนด้านหลังปราสาทในติงเกนก็ปรากฏตัวออกมา จากหมอกมายาแล้วพกอดเวนิสที่ยืนรออยู่นอกกระท่อมอย่างอบอุ่น ไลนิ่งกำลังเดินวนรอบเครื่องคว้านกำลังไอนาที่ยังประกอบไม่เสร็จเครื่อง นั้นพอเห็นโรแลนด์มาเธอก็ร้องจะขอประกอบเครื่องจักรที่สามารถขยับได้เองเครื่อง นี้ด้วย โรแลนด์มองภาพตรงหน้านี้แล้ว พลันรู้สึกว่าความพยายามที่ทุ่มเทไป ทั้งหมดช่างคุ้มค่าเหลือเกิน